ช่วงนี้ครับขอสั้นๆนะครับ กับ ไก่ป๊อปคั่วพริกเกลืออ่าเป็นยังไงเดี๋ยวลองชิมดูไม่ใช่ไก่แซ่บนะคนเราแบบไก่แซ่บ อือหือ คือมันจะไม่แรงเท่าไก่แซ่บแต่ก็เผ็ดอยู่นะ เผ็ดอยู่เผ็ดอยู่ ลืมบอกไปว่าเมนูนี้มีขายเฉพาะ เค เอฟ ซี ที่อุดรกับอุบล แค่สองจังหวัดนี้เท่านั้นนะครับ คุณไปทางเหนือ ทางใต้ กรุงเทพ ภาคกลางหรือจังหวัดอื่นๆในภาคอีสานที่ไม่ใช่อุดรกับอุบลอีกสิบแปดจังหวัดที่เหลือไม่มี บอมี่บอมี่เมนูนี่ ต้อง มองนี่กับอุดรเท่านั้นนะครับอุดรกับอุบล สองจังหวัดสองหม่องนี้เท่านั้น นะครับผม อยากแซ่บแล้วก็ รีบว่าได้ตั้งแต่มื้อนี้จนถึง สิบห้าธันวาคมนี้นะครับ โอเคขอบคุณครับ